สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันอาทิตย์แล้วนะคะ เป็นวันหยุดนะคะ วันนี้เราก็จะลองมาเดินเล่นในเมืองนะคะ นี่กำลังจะเดินไป เรียกว่า market ค่ะ คือตลาดนะคะ ก็เป็นทางเดินที่ลงเขาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางกันนะคะว่าเป็นยังไงค่ะ แน่นอนที่สุดค่ะเดินออกมานะคะ ก็ลงเขา และสิ่งที่เราเจอนะคะ ตามท้องถนนก็คือวัวนั่นเองค่ะ อยู่มาเกือบเดือนแล้วก็ชินแล้วนะคะ สามารถอยู่ใกล้ๆเขาได้แล้วค่ะเนี่ยค่ะเขาน่ารักมากเลยนะคะ จริงๆแล้ว แต่บ้านเราคนส่วนใหญ่ก็ยังจะกลัวเขาอยู่ แต่เมื่ออยู่กับเขามา1เดือนแล้วก็เฉยๆแล้วค่ะ สามารถเดินเข้าไปใกล้เขาได้ นี่ก็เราก็ยังเดินตรงไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะไป market หรือตลาดนั่นเอง ระหว่างทางเราก็จะเจอ โรงเรียนโยคะค่ะ โรงเรียนโยคะมากมายนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ ก็เรียกว่าที่นี่เดิน3ก้าวก็เจอโรงเรียน แล้วก็เจอคาเฟ่อันนี้ทางเดินไปค่อนข้างดีเหมือนกันนะคะ เป็นทางแคบแล้วก็มีต้นไม้ขึ้นระหว่างทางค่ะ ก็เจอผู้คนต่างๆนะคะ ค่ะ อย่างเช่นคาเฟ่อันนี้นะคะ ก็หนึ่งอันที่เราเจอค่ะ นี่เป็นวิถีของชาวอินเดียนะคะ ที่แบบว่าเอาของวางไว้บนศีรษะแล้วก็เดิน เธอเป็นผู้หญิงที่ทำงานก่อสร้างค่ะโหสุดยอดจริงๆเลยนะคะ ค่ะให้ดูนะคะนี่ค่ะเขาให้นะคะเขาให้ของมาในมือแต่เขาก็ขอตังค์ด้วยเหมือนกันค่ะ จะคืนก็ไม่เอานะคะ ต้องให้ตังค์เขาค่ะเดี๋ยวเราหาตังค์ให้เขาก่อนนะคะ เพื่อนๆคะแล้วระหว่างทางเราเจอร้านทำผมค่ะ ร้านทำผมที่อินเดียจะเรียกว่า barber shop ค่ะ ก็เป็นร้านเล็กๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็เปิด เป็นเหมือน open shop อะค่ะ เปิดตัดผมกันแบบนี้เลยค่ะ น่าสนใจนะคะ นี่ก็เป็นถนนนะคะที่จะเป็นทางเดินที่เรากำลังจะเดินตรงเข้าสู่ตลาดค่ะ วันนี้พามาชมตลาดกันนะคะเพื่อนๆ ที่ร้านนี้เป็นร้านขายเครื่องดนตรีนะคะ ที่แบบสามารถซื้ออุปกรณ์ที่จะไปแบบ singing bowl ไปทำพวก sound treatment ต่างๆ ค่ะ คือซื้อที่ร้านนี้นะคะ อันนี้ที่คือทางลัดนะคะที่จะไป market นะคะ ก็เป็นทางขึ้นเขาค่ะ เป็น step ขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วนี่เราก็ผ่านร้านที่ขายพวก herbs หรือสมุนไพรต่างๆของอินเดียค่ะ ค่ะ เดินกันต่อไปนะคะ ค่ะ ทางก็คดเคี้ยวมากเลยนะคะ แล้วก็ขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นมาเรื่อยๆ ระหว่างทางก็มีร้านขายของมากมาย ค่ะ เนี่ยค่ะ นอกจากร้านขายของแล้วก็ยังมีคาเฟ่นะคะ เยอะแยะมากมายค่ะ Yeah, hello. และนี่เราก็มาถึงแล้วนะคะ คาเฟ่ที่ popular ที่สุดในเมืองนี้นะคะ ที่ชื่อว่า Beetle Cafe อะค่ะ ก็เพราะมีประวัติว่า The Beatles นะคะ เคยมาที่เมืองนี้ค่ะ แล้วทุกคนที่มาที่เมืองนี้ก็ต้องมาแวะที่นี่ แต่เป็นที่น่าเสียดายนะคะ วันนี้เรามาเช้าไปคาเฟ่ปิดอยู่ค่ะ แต่เราจะมาลองเข้าคาเฟ่อันที่ใกล้ๆกับ Beatles Cafe นะคะ ชื่อว่า Cat Cafe ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านในนะคะ ด้านนอกเขาก็มีองค์พระพิฆเนศนะคะ สวยงามอยู่ข้างนอกค่ะ แบบนี้เรากำลังจะเข้าไปข้างในแล้วนะคะ นับว่าเป็นสถานที่ที่สะอาด คนยังไม่เยอะ เพราะว่ายังเช้าอยู่นะคะค่ะอ๋อสถานที่ก็จะเป็นสไตล์แบบนี้นะคะ ที่อินเดียคือการนั่งกับพื้นค่ะ และนี่ก็คือบริเวณด้านนอกที่ติดกับแม่น้ำคงคาค่ะ วิวดีมากๆเลยค่ะนี่ค่ะ ได้ชมแม่น้ำสวยค่ะสวยสวยมากค่ะ และนี่นะคะคือชื่อร้านค่ะ แล้วเรากำลังจะเปิดเมนูสั่งเครื่องดื่มแล้วค่ะ มาแล้วนะคะ สิ่งที่สั่งคือน้ำส้มสดค่ะ ชิมแล้วนะคะ น้ำส้มสดที่อินเดียอร่อยมากเลยค่ะ เพราะเขาใช้เหมือนกับจะเป็นส้มเช้งนะคะ รสชาติเหมือนส้มเช้งแล้วก็สดจริง ๆ ค่ะ นี่นะคะแม่น้ำคงคาแล้วก็ด้านหลังเป็นภูเขาค่ะ แล้วนี่ก็คือกลุ่มที่เป็นเหมือนหมู่บ้านเล็กๆ ในเมือง rishikesh นะคะ และเนี่ยแหละค่ะก็คือจุดที่คาเฟ่หลายๆ คาเฟ่นะคะ มาตั้งอยู่ที่นี่ แล้วก็เป็นแถบที่โรงแรมดังของเมืองนี้อยู่ที่นี่ ก็เพราะว่าวิวนี้แหละค่ะ เป็นวิวที่สวยงาม แล้วก็ให้เห็นถึงความสงบของเมืองนี้ สมกับเป็นเมืองที่เรียกว่าเมืองโยคะโลกเลยนะคะค่ะ นี่ก็คือบริเวณโดยรอบนะคะ และเราก็จะเห็นนะคะว่าจะมีสะพานอยู่ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ นั่นค่ะคือสะพานที่ข้ามระหว่างสองฝั่งของแม่น้ำคงคาค่ะ และที่เราอยู่จุดนี้นะคะ ที่มองเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นวัดวัดหนึ่งในเมืองนี้ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นเมืองที่สงบนะคะ ถ้าเป็นฤดูอื่นที่ไม่ใช่ฤดูฝนเนี่ยจะมีการเล่น rafting หรือมีเรือนะคะ ออกมาแต่นี่เป็นช่วงฤดูมรสุม ก็เลยไม่อนุญาตให้มีการ rafting ค่ะ เมืองนี้นอกจากเป็นเมืองโยคะโลกแล้วนะคะ ยังเป็นเมืองแห่งการผจญภัยค่ะ ใครที่ชอบการเดินป่า hiking หรือโลดโผนต่างๆนะคะ ก็จะมาที่นี่กันฝรั่งถึงได้ชอบมาค่ะ เพราะว่าตอบโจทย์กับพวกเขาค่ะ และนี่แหละค่ะคือบรรยากาศที่สงบเงียบ และก็สวยงามในเมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองโยคะโลก rishikesh นั่นเองค่ะ